ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ลืมใครบางคน เธอคงมีเหตุผลส่วนตัวฉันเข้าใจ ความทรงจำเก่าๆหากเธออยากเก็บไว้ ก็เก็บเอาไว้ ถ้าเธอนั้นรู้สึกดี จะไม่ถามเรื่องราวอะไร ทั้งนั้น ใจของฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นเธอ เธอไม่ต้องกังวลแค่รู้ไว้เสมอ จะไม่จำเป็น ต้องรักฉันทั้งหัวใจ รักฉันเท่าที่ใจเธออยากรัก เธอไม่ต้องลำบากลืมใครเพื่อมารักฉัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบผมอีกครั้งนะกับโอ๋บางกอกนะฮะกับเว็บไซต์ Bangkok Relax นะครับวันนี้เราพามาเที่ยวกันที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะอยู่ที่วัดหงส์นะครับ ก็ ในช่วงเช้านี้ก็จะพามาทำบุญไหว้พระหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินกันที่ตัวตลาดนะครับแล้วก็จะไปที่ไหนกันบ้างวันนี้ก็ยังไงอย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะครับ
ในความรักของฉันไม่เคยมีเงื่อนไข เธอแบ่งใจให้มาเท่าไรก็เท่านั้น ถึงเล็กน้อยยังไงก็มากมายสำหรับฉัน ได้รักจากเธอ ก็นับว่าฉันโชคดี รักฉันเท่าที่ใจเธออยากรัก เธอไม่ต้องลำบากลืมใครเพื่อมารักฉัน ไม่ขอให้เธอลืมคนในวันนั้น
นะครับสำหรับวัดหงษ์ปทุมมาวาสนะฮะที่มากันวันนี้นะก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ก็จะอยู่กับ ใกล้ๆกับ ท่าน้ำปทุมนะฮะตลาดปทุม ก็จะเห็นได้ทางด้านหลังเลย นะครับยังไงเดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆไปฝากแล้วเดี๋ยว ยังไงเราไปที่ ตัวตลาดปทุมกันฮะตัวตลาดก็จะติดกับริมน้ำเหมือนกันนะครับยังไงลอง ไปกันครับ
รักฉันเท่าที่ใจเธออย กรักเธอไม่ต้องลำบากลืมใครเพื่อมารักฉัน ไม่ขอให้เธอลืมคนในวันนั้นคิดถึงในตามต้องการ ต่อให้เราอยู่ด้วยกัน ก็ไม่เคยบังคับกัน รักฉันเท่าที่เธอจะรักได้
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดหงส์กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเรา ไปหาที่เที่ยวที่อื่นกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวจะช้าไปกว่านี้ครับ
รักฉันเท่าที่เธอจะรักได้
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตัว ตลาดริมน้ำนะฮะของปทุมแต่ว่ารู้สึกว่างานจะเข้าเรานิดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มีสายฝน โปรยปลายลงมาเลย ก็เดี๋ยวยังไงลอง ลุยไปดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าเพราะว่า กล้องผมไม่กันน้ำซะด้วยเดี๋ยวยังไงลองไปกันครับ
เธออยู่แห่งไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีคราม
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตลาดปทุมแล้วนะฮะก็เป็นตลาดติดริมแม่น้ำเลย นะครับแต่ว่ามีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะฮะก็ถือว่ายังเป็นโชคดีนะที่ผมยังพอค้นเจอร่มในรถ นะครับเดี๋ยว ยังไงเข้าไปชมตัวตลาดแล้วกันนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ ครับ โดยตัวตลาดนี่ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนผมมานี่ปกติยังไม่มีโดมข้างบนนะฮะกัน ไว้กันฝนนะตอนนี้มาถึงก็ มีโดมแล้วของใช้เยอะนะครับพวกผักพวกอะไรก็จะเยอะนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาเดินที่นี่สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักที่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปสัมผัสชีวิตชนบทกันวันนี้นะฮะจะไปกันที่บ้านสวนนะครับที่ ตำบลบางเดื่อนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับ
เปลี่ยนเป็นสดใส แต่เธออยู่ไหน จะบินกลับมาไหม เธอได้สอนให้ฉันได้กอด กอดจนหัวใจที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรักมันมีค่ากว่าสิ่งใด แต่ลมหนาวพัดมาเร็วไป วันที่ฉันได้ทำพลาดกอดเธอไม่แน่นพอ เธอบินหายไปหาเธออยู่ไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้างวันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาล รอย
นะครับ ตอนนี้เราก็ เข้ากันมาที่ตำบลบางเดื่อแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปกันที่บ้านสวนนะครับก็ไป ชมบรรยากาศแบบชนบทนิดๆนะฮะก็ มีสวนและตัวบ้านก็จะติดกับริมคลองเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เราไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ครับหลังจาก จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมสัมภาระเพื่อลงไปบ้านข้างล่างนะฮะจากตรงนี้ต้องเดินต่อไปอีกหน่อยนึงเพื่อจะถึงบ้านที่อยู่ชายน้ำนะครับ ไปกันครับ นะครับ หลังจากที่เอาของลงจากรถแล้วนะฮะก็ยังต้องเดินกันต่อไปอีกนะครับก็วันนี้เตรียมอุปกรณ์ตกปลามาฮะว่าจะหาที่ตกปลาริมน้ำสักหน่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยว เดินลงไปด้วยกันเลยครับ
วนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทม ลำคืนฝืนข่มใจเหงา ที่กลางสวนที่หวน เจ้า ฟังเสียงรินดีดร้าว
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะภายในสวน เดี๋ยว เราจะไปหาสอยมะพร้าวกันเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ นะครับ
เลิกมหานคร ตัดรอนตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้า
นี่ว่าจะพาท่านผู้ชมมา ดูเขาสอยมะพร้าวกัน มาถึงมะพร้าวลงมาอยู่โคนต้นแล้ว ช้าไปนิดนึง ครับแล้วเดี๋ยวดูอย่างอื่นกันต่อรอบๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นร่องรอยหลังจากที่ น้ำมันท่วมไปนะครับ ปกติคันตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ เป็นมะม่วงแล้วก็ขนุนเยอะนะครับ ตอนนี้ที่ว่าเรามองไปโล่งๆตานี่คือ ต้นไม้เรียบเลยครับ ไม่เหลือเลย ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นขนุนมะม่วง แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวจะ บูรณะปลูกกันขึ้นมาใหม่อีกทีนะครับยังไง ต้อง ลองดูให้พ้นปีนี้ไปก่อน เมื่อกี้ก็เป็นภาพปลาที่ตกได้นะฮะขังเว้นตุ่ม ก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะฮะ ผมมันตกยังไม่ได้เลยพอดีน้องอีกคนเขาตก นะฮะหลังจากที่ พาท่านผู้ชมดูรอบๆบ้านสวนไปสักพักนะฮะแล้วก็เมื่อกี้พาไป ดูที่เป็นคลองนะฮะตกปลาหน้าบ้านนะครับแล้วก็ที่เป็นสวนหลังบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็คือสภาพมันก็จะออกจะโล่งๆนิดนึงนะฮะอาจจะดูร้อนนิดนึงเพราะว่า ต้นไม้ตายหมดนะฮะในตอนช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ยังไงเทปนี้ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมก็คงต้องขอ จบทริปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนยังไงก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะกับบริษัทณัฐวรรณเทคนิคอลแอนด์เซอร์วิสนะฮะที่ทำให้เรามีทริปดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ บริษัทณัฐวรรณนะฮะรับสร้างเว็บไซต์ราคาประหยัดนะครับสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทร 021753345 นะครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับกับบริษัท Living Plus Property นะฮะรับขายฝากจำนองจำนำบ้านและที่ดินนะครับผมตรงนี้ก็คือถ้าใครมีเคสจะจำนองหรือว่าฝากขายที่ดินนะฮะก็ ขายได้ที่บริษัท Living Plus Property นะฮะเบอร์โทรก็083ครับ388 8343ครับ ก็อย่าลืมนะฮะติดต่อเข้ามาแล้วกันแล้วก็สำหรับ ท่านผู้ชมที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเข้ามานะฮะว่าให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้ที่www.facebook/bangkokrelax นะครับหรือที่เว็บบอร์ดของ เว็บไซต์นะฮะ www.bangkokrelax.com ของเรานะครับ ก็ยังไงเทปนี้ก็คงต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันและยังไงอย่าลืมสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับยังไงเทปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ